ป้าดพ่อกำลังเอ็มเมนูอย่างอีกพ่อ
ว้ายบาทนี้ก็ยุทธงยุทธาจาก
เฮ็ด
เช็ดบักเสียห้องไห้อยู่แล้ว
เสียห้องให้ตัวที
เอาไปอย่างมันคือห้องคือไห่เสือปะเนี่ย
จากแล้ว
อืมสิเฮ็ดให้เบิ่งติ
โอ้ยพี่น้องครับผม
เสียแต่เบิ้งนี่แหละนะมันเป็นจังไห้
ป้า
อืม
ดพี่น้องครับผมได้เนื้อมาใส่เนี่ย
อ่า เนี่ย หมอเพิ่นขาเพิ่นแล้วเอามาแล้วอยู่โคกอยู่ปานบ่มีหนองน้ำดิ
ขา ขาขาขาสดๆตินี่
เจ้
อยากกินปลา
บ่แม่นไปลักว่าเฮืองานเพิ่นตัว
โอ้ยบ่เอามาเฮ็ดงานเพิ่นดอก
ว่ามันซีนลักเนาะ
ซื้อกิโลเพิ่นมาละ
เออว่าสิลักมาเลยนี่
บ่บ่บ่
บ่แม่นเนาะ
ซื้อมาคักๆเลยติ
มันลักว่าได้ดอกคู่มือนี่
เอ้ยจักแล้วเห็นว่าไปขายเฮืองขายงานพ่อลอยแล้วก็พกใส่หัวถุงกันถุงอย่างก็คือผาด้ามบ่ได้
บ่ บ่บ่ เมียนแล้วกัน ตะกี้ไปเฮียนแล้วพาเขียนหัวละบ้ามหมดแล้วลักเสียนน่ะ
เออ คู่มือเออคู่มือนี่วงจรปิด
เออ
เออวงจรปิดบ่ได้ดอกลักบ่ได้
ว้ายกูเหมือนนั่นบ่ ลอยบ่ได้เก่าเลยบ่
ร้อยร้อยร้อยบ่ได้
ลักบ่ได้คือเก่า
โอ้ตะเกามีหรือว่าคนรักเนี่
แล้ว
มีแล้วพ่อนี่แหละเป็น
ยรักซีนนี่
นี่
ผู้เฮ็ดก้อนหม้อ
ว้า ตีละพี่เต้
เออไปซอยงานเพิ่นนี่
เออ เออ
สันนี่งอนไปพี่แล้ว เขียนว่าดามลม
เขียนไปเลยมาที
พระพระเพดามเขียนเลย
เอ
เออเขียนเลย้น่ะ
ยพี่น้องเอ้ย
บ่ใส่บักสมอันเนี้ย
เอออันนี้เพื่อใส่
เออ
เจียว
อันแบบขมๆตัว
เออขมขมบ่บ่ต้อง
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ
ใส่สม
ซอยอันนี้ของหอม
้ยพี่น้อง
ใส่ใส่
ใส่กัน
ครับเบิ้งในสวรรค์พี่น้องครับนี่บักคมคมตายบ่เอาเรื่องอ่ะ
บีเออใส่เออแม่ ควรบีตัวคักกันต้นนั่นแม่
เอ้ยคักเลยมาพ่อ
เฮ็ดบัก
คันโว้ยคันบ่เป็นผู้ไปขาบ่ได้ดิ
เดี๋ยว
บ่ได้แล้ว
เออต้องต้องเป็นผู้
ผู้ซื่อสัตย์
เออ
ไปขา
จังจะได้ถือบีว่าเถอะตะกี้
เออ
เดี๋ยวคำว่าสื่อสารแต่ไม่ได้ถือ
ยายคิด
อืม
ซ้ำเต้านี่บ่ได้ถือ
เนี่ย
เออ
อ๋อพี่น้องครับผมครับมาส่งแก้วได้ป่ะเนี่ย
บาดนี้ที่เฮ็ดบักเสียห้องให้มันไม่จังให้
เออมามาใช้จังไดป่ะเนี่ยอ๋อ
สิเฮ็ดให้เบิ่งติ
เดี๋ยวที่เฮ็ดได้เบิ่งเอาจานนี่มาเนี่ย
มันคือให้เสีย เออ
ก็จังว่าเสียมันให้มันเป็นยังไห้เนี่ยล่ะมันสิให้
เออ
เออมันสิให้แบบนี้
แบบเนี้ยเสียเดี๋ยว ตอนบักซีนกัน
เออ
เสียเนี่ยมันสิเพิ่นสิเพิ่นสิเพิ่นสิบ่ต้องการ เผ็ดดิ
เออเพิ่นบ่มักเผ็ด
เพิ่นได้กินบักสดๆเลยดิ
โอ
เนี่ยเพิ่นสิ้ตอนบักใหญ่ๆจังซี่
โอ
ย
อืม้เสีย
งาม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 พี่น้องครับ
อืมซอยบางเบา
เออเพิ่นเสีย
มันจะแซ่บคือซอยจุบปลาไหลบ่พอเดี๋ยวนี้
สิ้น
ห่วยมันก็สิแปลกเคียงๆกันบ่ล่ะ อันเพิ่นว่านี่มันเป็นเป็นอัน
คัก
เออ
พูดแม่บีแม่เอาเพีย
เดี๋ยวเดี๋ยวผมใส่น้ำปลาก่อนตัวเพิ่นว่า
เดี๋ยวใส่น้ำปลากันแม่
เออเพียเขาเด้ใส่บ่เพีย
เอาเอาเอาเพียเอาเพีย
เดี๋ยวที่เอาเปียใส่ละ
เอาเพียเอาบีใส่ตัวมันจัง
พี่น้องเอ้ยวันนี้นะ
ถ้าสั่นเสียมันมาให้ดิ
มันจังสิ
เออพี่น้องครับนะ
นี่ล่ะเอาเพิ่นนี่แล้วดีแล้วนี่
เดี๋ยวจะค่อยใส่เพียอืม
เนี่ยเดียของแท้นี่
ปาดเอาบกคมตายบ่เอาเรื่องอ่ะ
บ่บ่บ่เอาเลี้ยงบ่ บ่เอาเลี้ยงเอาเล้า
เสียวยัง
ใส่
เอาสงสงบัดนี่
งงกันเลย
ใส่บักสมสมบ่ได้ดิเนี่ย
บ่ได้ บักเสียห้องไห้นี่ใส่
อืม
พี่เด้แนวผ้านัวบ่
บ่ได้
อันนี้ใส่ตะบีนบ่เบาอยู่
ใส่
นี่เด้มันบ่ใส่อันนี้ก็บ่แล้วดิบัดนี่
เนี่ย ขาดบ่ได้อีก
ว่าเนี่ยว่า
ราชาชูรส
เออพระเอกเลยอ่ะ
พระเอกพระเอก
ไปเลี้ยไม้ถากไม้ซะเกี่ย
อืม
เออ
กับผู้เฒ่านี่
อืม
เออ
ชูรสมีสิลูก
เออไอ้เจ้าไหน
บ่บ่
เออ
ไปหาเบิ่งไปหาเบิ่งอยู่เสียงนา
เออ
ได้ซองปอมา
ใส่เลย
เอานี่ละมาเออจังซี่ได้ไหมผมว่าแต่แท้มันบ่ได้ลงเอาซื้อมันใส่กันแซ่บมันเถอะอ่า
เออ อื
โอ้ยก็ราชาชูรสเนาะ
ม
โอ้ยลาซาคักๆเด้นี่มัน
นี่เขาเจ้า
มาตรฐานเลยพี่น้อง
ธรรมดาเด้ เออ
เขาเจ้าเอิ้นแป้งแป้งนัว
อ้าวซอยมาแม่พ่อกันนี่รอมึงก่อนเนาะ
ซอยมาดิเสียมันเป็นจังไห้
ซอยใส่จานใส่จาน
เอ
วะติ
เอาลองลอง
เนี่ย
อ
ลองลองเบิ่งสักวัน
เสียเด้เพิ่นได้กินดิบ
เออ
เออ
อืม
บ่มีบักพริก อยู่โคกอยู่ป้านบ่มันมันได้กินสด
เออ ครับผม
เออ
ๆบาดนี้เขามาเปลี่ยนใหม่เขามาเพิดพันกับเพิ่นนี่บัดนี้
อืม
ดื้อไปมันเป็ดดิบัดนี้
เออมาบเข้าไป
แม
คน่เลยให้
เพิ่น เพิ่นเผ็ดเพิ่นน้ำตาออก
ว้ายแม่น้ำตาออกให้ ยอมยอม
เอาซอยมาเถิดมาแล้วเรา
เอาแล้วแม่
ซอย
พูดเรื่องนี้
เอามา
ซอยซอย
ซอยแล้วมันมันโอ
ซอยอีกซอยอีกซอยอีก
้ยบัก ดักกับบักขี้ริ้ว
อืมนี่แหละเขา
นี่แม่
พันตับไปนะนะพ่อเนาะ
เอิ้นเสียห้องให้อ่ะ
ตับหมูนี่แม่เอา
เนี่ยเข้ามา
อ่า
ซอยอีกแล้วเนี่ยโอ
เข้ามาเข้ามา
เดี๋ยวติดต้อยหม้ดละใจเย็น มันให้ย้อนหยังให้ย้อนนี่แหละ
เออนี่ล่ะ
มันไม่เคยกินบักพริก มันโม่จักว่าบักพริกนี่
ให้โอ้ เสียห้องให้ย้อนมันเผ็ดนั่นน่ะ
บาดนี้เขาเลยมาเห็ดของมันบาดนี้เห็ดของเพิ่นผู้เสียนั่นน่ะ
เออ เออ
เอามาตุ้ยจังซี่มันเผ็ดดิ
เออ
สะอื้นเลยเลยเสียแล้ว
เว้ย
อื
มาไปไปโอ้ยเสียตะบูซอยพี่น้องเอ้ย
ม เอ้ย เออหมูสวนแล้ว นี่แหละเขาเรียกนั้นเสียว่าไง
เออ
บาดนี้ที่เฮ็ดต่อกัน
เออ
บักควายน้อยเกียกต้ม
เอ้ยแต่เอาเสียห้องไหนสักก้อนนะเดี๋ยวนี้เนาะ
ดึกเสียห้องให้ซะเกิน
เอาบักเสียว่าไง
เออ
ให้ซะเกิน
กันเอา
เนี่ยมาเบิ่งกันนะ
เออซะเกิน
อืม
เฮ้ยแม่พูดนะตับแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ
ซอยมันขาดดิ
ไม่เออ
เอาอยู่บ่วะ
ซอยตีนซอยมันขาด
ซอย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 
ข้าแก้วของเนื้อข้าว่าเราเนื้อเอื้อข้าก็เลยก็
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาบักขี้ริ้วขี้ริ้วพันพันพันตับเลยแม่เนาะ
เออ อันนี้อันนี้บ่มันสิเลี้ยวดอก
นี่ยังเพื่อนบ่
หมอแมนสีเลี้ยว
ฉายาเพิ่น ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอ
ป่าเสียดาบนายอำเภอผู้นี้เนี่ย
เฮ้
บ่อนป่าจีเลี้ยวดิอย่าไปว่าว่างั้น
ย ว่าเถือกเจ้
บ
ผ้าเช็ดหน้าในอำเภอ
่ผ่าน้อยนายอำเภอพูดแล้ว
ขาน้อยนะอำเภอเหรอวะเตี้ย
อ่าผ่าน้อยผ่าเช็ดขี้มูกนายอำเภอวันเนาะ
เออ ผ้าผ้าเช็ดหน้าในอำเภอ
ผ่าเช็ดนาวันเนาะโอ้ยังไง
ครับผม มามามาพี่น้องครับเมื่อนี้เฮาบักจุควายน้อยเกือกตม
ลองมึง จุตัว
ถูกต้อง
โอ้อันบักจุเสือห้องไห้
เสียห้องไห้เสียห้องไห้ซะเกิน
เสียวไห้ เสียวไห้ดิ
โอ้พี่น้องครับ
บ้าน
ว่าควายน้อยเกียกตัวมันเป็นยังเกียกเดียวจังค่อยเฮ็ด
จังคอยเฮ็ดจังคอยเฮ็ด
เนี่ยแต่ว่าเอาตอนนี้เอาเสือห้องไห้ซะ
เดี๋ยวนี้
เนี่ย
ก่อน
เดี๋ยวนี้ดึก
บักเสียห้องไห้จะกันนี่
อ่า
ดึกเสีย
มันเป็น
รอมึงก่อนนะครับ
ห้องไห้ซะเกิน
ยังไห้
พ่อสุวรรณมันพอใส่จุได้ชิมไป
เบิ่งกันนะ
นี่แม่นมาอ๋อ
เออ
ไว้ต่อ
ว้ายเดี๋ยวนี้
เอาตับเลยเนาะ
มันเป็นยังไห้
อยากเอาตับนี่เถอะสักเอามันกันนัวเนี่ยเอามันกันนะมันให้วิธีไหน
อ้าว อ้าวมา
เออ
เสียเนี่ย
เอาน้ำกันเอาน้ำกัน น้ำกันน้ำกัน
โอ้
มาเข้าไป
มันให้ย้อนนี่เหรอฮะนเอาไปใส่แก้วนี่เหรอ
มันหอยย้อนเพชร
เออ
มันไห้อีหลีบ่เลยนะ
ว้ายลองมึงแล้ว
ให้วิธีไหนเจ๊
โอ้เนื้อคือพลอยดีใช่ปะ
มันให้ตอนนี้แหละตอนเขาไปเจียบัก
เข้ามาเข้ามา
ฮะ
พริกนี่เหรอ
นี่เราเนี่ยพลอยดีครับ
โอ้เนื้อพลอยดีเนาะ
ให้น้ำบักพริกนี่แล้วนี่เว้า
โย
โอ
อีแล้วนี่ มัน้โม่เจ้าว่าบักพริก
พี่น้องครับ
อื
เพื่อนเนาะ
ม
เสียนั่นน่ะ
แต่คนก็ห้องไห้เด้
เบิ่งกันนะพี่น้องครับ
แต่คนก็ห้องให้เด้อลองเบิ่งแล้วก็เกิดก็บักพริกอ่ะ
อบ่ บ่ว่าจะเสียแล้วเออ
ลองพักขี้ริ้วพัก
เผ็ดเผ็ดเผ็ดอืม
อันนี้อย่างกว่าพาเส้นหนาในอำเภอ
ว่าเช่นนานายอำเภอ
ผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดหน้าในอำเภอจะเกิน
มาพี่น้องเฮา
แม่
แต่ว่าแม่นเนี่ยเนาะ
เออลองเออผ้าเช็ดหน้าไปเช็ดหน้า
เบิ่งกันนะคันว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้โตผู้พี่ก็อยากต่อยเขาจักหน่อยดิ
เออ
ว่าเช่นนานายอำเภอนี่มันก็
พลอยพลอยมันพลอยดีเถอะดิ
เออ มันดีพลอยดิเบิ่งกันนะ
แต่ไปบางหน้าเด้อ
เออทั้งพลอยทั้งนุ่ม
เออบักเสีย
เออ
มาให้ก็อยู่อะไรเนาะเสียก็ได้ มันเผ็ด
เอาอีกวะ เอาคมอีกวะ
อืมพอแล้วพอแล้ว
อืมเออเอาเพียใส่อีกจังน้อยนั่นน่ะ
นะเตี้ย
อืมจักป้อเนี่ย
บ่เป็นหยัง
เอาบ่ลวกบ่พ่อ
ใส่สดๆเลยมันมันจังนัวเออนั่นๆใส่จักเพียแล้ว
บายไปลวกมันก็สดๆนี่นะ ไปลวกจังไดแล้วนี่
โอ้
อืม
ลวก
บ่บ่ทันกินที่
ลวก คันคันลวก
ไปลวกมัน
คันลวกคันลวกมันสิแม่นอาหารเสียดิ
เอออาหารเสียดิ
เขาจะว่าอาหารเสียเนาะ
คนเสียนี่บ่ได้กินดิบๆดิ
ถูกต้องอืม
อืมเออให้มันขมหมด
อืม
เออนี่ล่ะเขาเจ้าเอิ้นว่านัว
พอ อืม
นัวเลยว่ะ
นัวนัว
พออันนี้ต้อยจักหน้อยกันเถอะเว้ย
เออ
เออลองหนู
มัน โอ้ยเพิ่นนี่แม่
อื
ป่วยก็คืนนี่นี่
ม เอ้ยปล่อยขึ้นเลย
ว้าย
อืม
ตับเนาะอืม
อืมเด่นไหน
ก็ไปหาหมอนั่น
เขาเจ้าก็เขาเจ้าว่าเป็นเออ
ขาดขาดสารอาหารนี่มัน
เนี่ย
เดี๋ยวออกมา
เออ
เออ
จากหมอสองมื้อแล้วเอาลาบมาฟักกินบักนั่งสนั่นตั้งดื้อบัก
นะ
เมื่อว่าก็ไปซื้อนอกก้อน
นี่แหละเขาเจ้าว่าอัน
อืม
เป็นโรคตับก็กินตับไปบำรุงตับเนี่ย
โอ้เนี่ย
เออ
โอ
มันก็สิดี้สิเศร้า
ครับผม
แต่ว่านี่แล้วเท่านึงมันไปตลาดมันไปสั่งเอาแต่หีนี่ฮะว่าไปบำรุงหีมา
อ่านี่
โอ้เอาไปอีกนะมันพี่น้องเลยน่าคักเนี่ยหลายพี่น้องครับครับมื้อนี้เฮามามาแซ่บๆน้ำกันพี่น้องครับ
เออใช่ใช่ใช่จานอีก
ซอยจุเสือฮ้องไห้พี่น้องครับผมครับฮ้องไห้คือมันไว้หลี
น้องให้บ่
บ่มันเสียบอยู่แล้วมันจะฮ้องไห้เนาะ
ไม่มันให้แล้วมันบ่บ่มีบ่บ่ได้กินบักพริกจักเทียม
เอ อ
มันเถอะบักพีกมันเลยหายมันก็เนี่ยเนี่ยนะ
น้องจักดิ บาทนี้เออ
มา พอยดีขนาดเลยเนาะ
โอ้โห
อืมปล่อยปล่อย
มาตรฐานเลยพี่น้องครับกันเฮา
นี่ที่เพิ่นว่าสิ้นสันว่านั่นพอดีเด้อห
เฮาซอยซีนนี้กันเฮาจะไปซอยไปน้ำเส้น
ซอยยังไงพอ
ดี
อืม
ซอย
ถ้า
มีจังหวะดิ
แบบไหน
ซอยเอาเส้นมันสิไปปักแก้วอันนึงกันนึงลกท้อกันแล้วว้าว
เออนี่ผู้ซอยเป็นอยู่นี่นี่ แสดงว่า
ต้องซอยตัด
ซอยตัดเสีย
เนี่ยผู้ซอย
เส้นมัน
ตัดเส้นนี่นี่
เออน่ะ
โอ้มันจะพลอยดีกว่ากัน
อ่า เออบ่มันสิว่ากินพะโลดซอยโลด
อันพวกซอยเขาเป็นพวกงามบางสิดิ
บ่ลองมึงกันแล้ว
เออเป็นน่ะ
โอ้
อ่า
มาฐานพี่น้องครับครับ
ตัดเนี่ยตัดนั่นนี่
ครับผม เอาแซ่บๆน้องกันก่อนพอเนาะ
แซ่บๆครับ
ต้อง
ติดตามพี่น้องครับ คลิปหน้าคลิปในพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เฮาเอามื้อนี้ซอยจุเสือฮ้องไห้พี่น้องครับ
อ่าครับครับ
ถูกต้องแล้ว